กศน.อำเภอกุฉินารายณ์นำโดยนางไพบูลย์จันทร์พรหมผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุฉินารายณ์มีบุคลากรทั้งหมด สามสิบสี่ คน ขอรายงานผลการดำเนินงานในรอบ สิบสอง เดือน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอกุฉินารายณ์ได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ รับสมัครนักศึกษาใหม่ในเขตพื้นที่อำเภอกุฉินารายณ์จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยวิธีการพบกลุ่มรูปแบบ onsite และ on hand กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้จัดกิจกรรมดังนี้ โครงการคนดีศรีกศน.พอเพียง สุจริต จิตสาธารณะ โครงการค่ายอบรมถอดองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพิธีไหว้ครู โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ก่อนสอบ เอ็น เน็ต โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งสามระดับ ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้ การสร้างสุขภาวะในห้วงวิกฤตการณ์การเผยแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ การป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้ การใช้ชีวิตยุค New Normal โครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ การปลูกผักออร์แกนิก ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการถอดองค์ความรู้สู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น ห้า ชั่วโมง หลักสูตรการทำข้าวโพดอบเนย หลักสูตรการทำข้าวแตนน้ำแตงโม หลักสูตรการทำพวงกุญแจจากผ้า หลักสูตรการทำขนมถั่วตัด โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้น สิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชา ดี ไอ วาย รีไซเคิลล้อรถยนต์ หลักสูตรการทำทุงจำนวน สาม รุ่น หลักสูตรการเพาะพันธุ์ไม้พื้นถิ่น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำเครื่องดื่มชากาแฟ จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร ห้าสิบ ชั่วโมง หลักสูตรช่างเชื่อมโลหะ หลักสูตรช่างปูน หลักสูตรช่างทาสี ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย งบบริจาค ได้จัดทำโครงการค้าขายออนไลน์ และการออกแบบบรรจุภัณฑ์สินค้า งบรายจ่ายอื่น โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยง จากออนไลน์และออฟไลน์ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการจัดการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางจิตและสมองของผู้สูงอายุ การศึกษาตามอัธยาศัย โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ร่วมกับกศน.ตำบล โครงการบ้านหนังสือชุมชน โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุดประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้รถโมบายเคลื่อนที่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางไพบูลย์จันทร์พรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุชินารายณ์ รับการประเมินผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถสำหรับวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอกุชินารายณ์ นำโดยนางไพบูลย์จันทร์พรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุชินารายณ์ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนายออนกาดกระโทก สมาชิกวุฒิสภา และคณะลงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็น ณ ห้องประชุมบ้านพ่อพอเพียง กศน.อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ต้อนรับคณะมาศึกษาดูงาน การดำเนินงานของกศน.อำเภอกุชินารายณ์ ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม จากกศน.อำเภอสว่างแดนดิน และสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร กศน.อำเภอคำชะอี และสำนักงานกศน.จังหวัดมุกดาหาร กศน.จังหวัดอำนาจเจริญ กศน.อำเภอนาว่า และกศน.อำเภอศรีสงคราม และสำนักงานกศน.จังหวัดนครพนม กศน.อำเภอคำม่วง และกศน.อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอกุชินารายณ์นำโดยนางไพบูลย์จันทร์พรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุชินารายณ์ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมต้อนรับนายสุรศักดิ์อินศรีไก่ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขตตรวจราชการที่ สิบสอง กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง พร้อมคณะ ในการลงพื้นที่ตรวจราชการ สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ห้องประชุมบ้านพ่อพอเพียง กศน.อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ กศน.อำเภอกุชินารายณ์ ขอสรุปรายงานผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ